สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา UNBOX เกมนี้นะผมกับเกมที่มีชื่อว่า Kemet โลหิตอาบผืนทรายนะผมหรือ Blood and Sand เกมนี้ก็เป็นเกมลิขสิทธิ์แปลไทยของ The Stronghold สยาม Board Game นะครับผมอ่าผมก็ pre มาเป็นตัว All in เลยนะผมก็จะมีภาคหลัก แล้วก็มีตัวนี้นะผมเป็นภาคเสริมกองเขียวนี่นะผมอ่าเราจะได้อ่า power tile อ่าที่เก็บไว้ที่เก็บ power tile นะผมมาเพิ่มอีกอันหนึ่งในกล่องจะมีอยู่สี่อันนะผมอ่าเราก็จะมีนี่นะผมอ่าพวกนี้มาอีกกล่องเล็กๆมาอีกสี่กล่องนะครับผมนี่แล้วก็จะมี sleeve นี่นะผมเป็น sleeve ของ Kemet เอง แล้วก็มี sleeve ของทางร้านมานะผมแล้วก็มีเหรียญโลหะนะผมนี่ให้ดูเหรียญโลหะก่อนเลยนี่นะผมสีเงินกับสีทองเดี๋ยวแกะออกมาให้ดูเลยสวยมากเลยนะผมนี่อันนี้สีเงินนะครับผมนี่อุ้ยข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมสีทองสีทองเหมือนกันครับต่างกันแค่ที่สีเท่านั้นนี่นะครับผมเดี๋ยวออกก่อนเลยนะครับผมจะได้ไม่เกะกะกันอ่าแล้วก็มีนี่นะผมถุงนี่จะให้ดูถุงก่อนเลยมี Anubis นะครับผมนี่นี่นี่นะครับผมอ่าถุงเสร็จแล้วดูอย่างอื่นต่อเอากล่องนี้ก่อนเลยก็ได้นะผมนี่อ่าก็ง่ายๆนะผมตัดไปเลยแต่กล่องเล็กๆนี้คือไม่สามารถที่จะแบบห่อได้นะผมเพราะมันเป็นกล่องแบบกล่องแบบเปิดนะครับผมแบบต้องแงะเอานะครับผม อ่ะ อ่ะ แกะประมาณนี้ก็พอเนาะ ข้างหลังบาร์โค้ดนี้ก็จะสแกนนะผม เพื่อจะดูความสามารถของ Power Tile ต่างๆนะผม แล้วก็ของการ์ดนะผม อ่ะ โอ้ ไม่ชอบกล่องนี้เลย เปิดแล้วมีรอยแน่นอน นี่นะครับผม อ่า เปิดมาก็จะเจอกับนี่นะผม การ์ด กับ miniature นะครับผม อ่า อันนี้เป็นโอเบลิกนะครับผม โอเค อ่ะ มาดูโอเบลิกกัน นี่นะครับผม รายละเอียดสวยงามนะครับผม อันนี้คือการ์ดอะไร มาดูกันนะครับ นี่นะครับผม คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะ เพราะว่าเยอะจริงๆเอาวางไว้นี่ อ่ะ กล่องนี้ต่อเลยแล้วกัน ถ้าเป็นเวอร์ชั่นของ Kickstarter ตัวกล่องแบบนี้นะผมก็จะพับมาให้นะ แล้วทุกอย่างจะอยู่ในกล่องหลักเลย ถ้าจำไม่ผิดนะครับผม อันนี้นะผมนี่ เดี๋ยวนะ ออกมาก่อน โอ้โอ้โอ้มีวัวตัวเดียวเหรอในนี้ นี่นะผม จะมีทาย สีฟ้า สีขาวนะผม ของพีระมิดแต่ละสีมา เพิ่มให้นะผมนี่ พี่วัวนี่ พี่วัว นี่นะครับผม โอเค นะ ดู miniature นี่นะครับผม ต่อไปตัวนี้เลย The Sandworm นะครับผม หนอนทะเลทราย มา มาดูกัน มาครับ มา ก็เหมือนเดิมนะครับ ได้ miniature มาตัวหนึ่ง มี Power Tie มาให้นะผม โอเค เนี่ยผม โอเค สวยงาม นี่นะครับผม รายละเอียดสวยดีนะผม ดีเทลสวยมาก ตรงปากนะครับผมดู ต่อไป นี่นะครับ ใหญ่ขึ้นมาหน่อย จนได้เป็นรอย ช่างมัน <laughs> นี่ครับผม โอ้ อันนี้มีแค่สองทราย มาดูตัวกันเลยกัน นี่ นี่นะครับผม มีเนเจอร์สองตัว ตัวนี้นะครับ นี่ ตัวหนวดปลาหมึกเหรอ <laughs> หัวหนวดปลาหมึกนะครับผมนี่ นี่นะครับผม มาดูกล่องหลักกันเลยดีกว่า นี่นะผม เดี๋ยวให้ดูด้านหลังก็ดี ยากจังเลย ฮึบ นี่นะผมด้านข้างก็เป็นอย่างนี้ ฮึบ ด้านหลังก็จะมีบอกนะผมอุปกรณ์ภายในเกมมีอะไรบ้าง มีธีมเกมคร่าวๆนะผมแล้วก็ มีบอกนะผมเหมาะกับอายุ สิบสี่ ปีขึ้นไปใช้เวลาในการเล่น เก้าสิบ นาทีนะผม เล่นได้ สองถึงห้า คน ตอนนี้ก็จะเบลอๆหน่อยนะผมว่าดึกมากแล้วจะเช้าแล้ว มามาแกะดูกันเลยดีกว่า นี่โอ้โหหนักมาก มา มาลุยกันเลยดีกว่า นี่นะครับผมอึ๊บ อ่า เปิดมานะผมก็ สเต็ปเดิมนะผมแคตตาล็อก อ่าของทางค่าย rulebook นะครับผม โอ้โห Power Tie Power T นะผม Power Tie Power Tie อืม วันนี้ก็น่าจะ พอดีคนนะผมเล่นได้ห้าคนก็มีให้ห้าเล่มนะผมอันนี้ภาษาอังกฤษ นี่ภาษาไทยอยู่นี่ ภาษาไทยก็ห้าเล่มเหมือนกันนะผม นี่ น่าจะมีครบหมดนะครับผม อ่ามีครบหมดอ่ะเดี๋ยวค่อยดู มาดูเลยก็ได้ จะได้ทีเดียว นี่นะครับผม อันนี้สีแดง สีฟ้านะครับผม สีขาว สีดำนะครับผมนี่ อันนี้การ์ดเทพแทรกแซงนะ อันนี้ ภาคเสริมคัมภีร์มรณะ อันนี้ แผ่นเสริมพลังพิเศษนี่ จากกล่องเล็กๆนะผมนี่จากกล่องพวกนี้ โอเค ต่อไป rulebook เล่มนี้ภาษาอังกฤษ เนี่ยผมเล่มภาษาไทยก็คือเล่มนี้เลย คู่มือการเล่น นี่นะครับผม ต่อมานี่คือ อะไรเอ่ย อ่า อันนี้คือ ที่เอามาประกอบกันเป็นแมปนะครับผมนี่ อันนี้ตารางนับแต้มมั้ง อันนี้ที่ปิดส่วนที่ไม่ได้เล่นนะครับผม อ่า ส่วนอันนี้คืออะไรไม่แน่ใจ อันนี้ อันนี้เราจะไปวางไว้ที่บอร์ดผู้เล่นนะผม นี่ พีระมิดสีอะไรอะไร นี่ อันนี้ power tile นะผม นี่ แล้วก็มี โทเค็นอะไรก็ไม่รู้ นะครับผม นี่ เมื่อกี้เป็น power tile สีขาวนะครับผม อ่า อันนี้น่าจะสีดำกับสีฟ้า นี่นะครับผม นี่ อันนี้สีฟ้ากับสีแดง อะไรก่อน เอาตรงนี้ก็ได้ อ่า อันนี้นะครับผม ที่เก็บ power tile จะมีอยู่ที่สี่นะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค รวมกับที่เขาให้มาเพิ่มเมื่อกี้ นี่ครับผม รวมกับแผ่นนี้แผ่นหนึ่งเป็นห้านะครับผม ครบ นี่ อ่า อันนี้คือ player board นะครับผม นี่เป็น double size นี่ดูทีละอันเลย นี่นะผม เป็นหลุมๆ อ่า อันนี้นะผมที่ไว้โทเค็นพีระมิดนะผมแต่ละสีมาวาง ต่อไปนะครับผม สีเขียว สีฟ้านะครับผม สีเหลือง แล้วก็สีแดง มาดูต่อ นี่คืออะไร อ๋อ อันนี้ คืออะไรวะ อ๋อ ที่ใส่โทเค็นนะครับผมนี่ นี่ ที่ใส่โทเค็นต่างๆ นี่ผมในกล่องก็จะเป็นอย่างนี้เลย หนักอยู่ อันนี้การ์ด เราดูจากอะไรกันดี อ่ะ ดูจากนี้ก่อนเลยแล้วกัน นี่ครับผม มินิเจอร์แต่ละสีนะผม นี่นะผมอันนี้ของสีดำ อันนี้สีเขียวนะครับผม อันนี้สีเหลืองนะครับผม อันนี้สีแดง อันนี้สีฟ้านะครับผม แล้วนี้ก็จะเป็น miniature ของ อันนี้จะเป็นของพวก Power Tie นะครับผม อ่า แล้วมี อันนี้นะผม โทเค็นที่เป็นสีเงินสีทอง ที่ทาง The Stronghold ทำให้เป็นเหรียญโลหะนะผมนี่ อันนี้ อันนี้คือพีระมิด พีระมิด อันนี้น่าจะแยกมาเป็นเซตๆให้แล้วนะครับผม สำหรับแต่ละผู้เล่นเลยมั้ง มีห้าอัน ใช่ครับ นี่ แยกมาให้เลย นี่ห้า ห้าชุด เดี๋ยวแกะมาให้ดูก่อนเลยดีกว่า ชุดหนึ่งมา พีระมิดชั้นแรก อ่า แล้วก็เอาตัวนี้มาวางไว้นะครับผม อย่างนี้ อืม เวลาเสริมก็เอาชั้นต่อไปมาวางทับนะผม มาวางซ้อน นี่ อย่างนี้ครับ นี่ นี่นะ จะเป็นประมาณลักษณะประมาณอย่างนี้ อืม นี่ อ่า ชั้นที่สาม ชั้นที่สามก็เป็นอย่างนี้นะครับผม พอวางแล้ว นี่ พอระดับสี่ก็คือพลิกด้านนะผม นี่ให้เป็นยอดพีระมิดอย่างนี้ อันนี้ก็มีสีสีนะผมยอดพีระมิดเอาไว้ให้เราเลือก ต่อไป อันนี้แล้วกันนะ การ์ดใหญ่กัน ก็เป็นการ์ด action ต่างๆนะครับผม ไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน ไม่เคยเล่นจริงๆครับผม นี่นะผมให้ดูคร่าวๆ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อันนี้การ์ดเล็กนะครับผม การ์ดเทพแทรกแซง อันนี้ต้องใช้กรรไกรช่วยละ นี่นะครับผม ก็จะมีประมาณนี้ อันนี้ก็ทั้งหมดของกล่องหลักแล้ว เหลือภาคเสริมอีกอันนึง เดี๋ยวนะ ภาคเสริมอีกอันนึง นี่กล่องนี้ แกะเลยแล้วกัน โอ้โห มันไม่มีที่แล้วอะ ทำไงดีอะ เดี๋ยว ถามว่าซื้อมาเกมแต่ละอย่างซื้อมาผมมีโอกาสได้เล่นหรือยัง บางเกมยังดองอยู่เลยนะครับผม ไม่มีคนเล่นด้วย อืม อะไร คืออะไรอยู่ข้างหลัง อ๋อ นี่นะผมให้ดูข้างหลัง ข้างหลังคือ แค่เอากระดาษมาแปะนะครับผม นี่เป็นเวอร์ชันภาษาไทย โอเค ก็เอาออกมาก่อน ฮึบ อ่ะ เปิดกล่องกันดูเลย ฟึบ แค่นี้เลย <laughs> เอามาดูกันมีอะไรบ้าง นี่นะผมก็จะมี พวกนี้มาเพิ่มให้นะผม monster ของ Power Tile นะผม อ่า แล้วก็มียอดพีระมิดสีเขียว มาเพิ่มให้นะผม ถุงซิป คู่มือการเล่นนะครับผม ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ นี่นะผม อันนี้ก็เป็น scoreboard อันใหม่มั้ง น่าจะใช่ นี่นะผมต้องมี พีระมิดนะผมสีเขียว อ่า อันนี้ก็ power tile นะครับผม ด้านนี้ นี่ โอเค หมดแล้ว นี่ก็คือของทั้งหมดที่เราจะได้มาใน Kemet ตัว All in นะผม ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจตอนนี้ก็น่าจะมีวางจำหน่ายนะผม ตามร้าน Board Game แล้วนะผม ก็ลองติดต่อกันไปดูนะผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบาย